สี่ราศีในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ที่มีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรจะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำมีทั้งหมดสี่ราศีในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้เรามาดูซิว่าทั้งหมดสี่ราศีนี้มีราศีอะไรกันบ้าง ราศีที่สี่นั้นก็ต้องยกให้กับราศีตุลในช่วงของเดือนสิงหาคมในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อน หยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จทั้งนั้นในเรื่องของการงาน การงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีงานเข้ามาท่าน อยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นงานเก่างานใหม่ในช่วงนี้จะมีเข้ามาหาท่านอย่างมากมายในเรื่องของการงานนั้นท่านจะไม่บกพร่องท่านจะทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นทางนั้นงานที่ท่านทำล้วนแต่เป็นงานที่ดีๆทางนั้น ใครๆก็ชื่นชมใครๆก็นิยมยกย่องในตัวของท่านท่านทำแล้วจะมีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วยงานที่ท่านทำนั้นบางคนก็ว่ายากแต่ท่านทำได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบางานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่ชาวราศีตุลนั้นท่านเป็นคนบุกเบิกเป็นคนที่ลุยงาน งานที่ท่านทำแล้วจะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันชาวราศีตุลในช่วงของเดือนสิงหาคม ในเรื่องของการเงินการทองนั้นท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมออยากได้อะไรในช่วงนี้ก็ย่อม จะทำได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่ของถูกของแพง ชาวราศีตุลนั้นก็มีความสำเร็จท่านอยากได้อะไรก็จะได้ ดังใจที่ท่านนึกและต้องการงานที่ท่านทำก็ดีเงินก็จึงมีตามมาเพราะฉะนั้นในเรื่องโชคลาภดวงชะตาของชาวราศีตุลในช่วงของเดือนสิงหานับว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภก็พอมีอยู่บ้างในช่วงนี้ในเรื่องของการงานดีการเงินดีก็เปรียบเสมือนท่านมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จก็คือมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นก็พอมีบ้างก็ลองดูได้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเงินทองก็ถือว่ามีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆเงินทองนั้นจะมีเงินหมุนเวียนท่านจะมีรายรับสลับกับรายจ่ายเป็นเงาตามตัว เรียกว่าการเงินการทองไม่บกพร่องมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอแต่ให้ท่านระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยอาจจะกระจ่ายมากกว่ารายรับก็มีเป็นบางครั้งบางคราวให้ท่านประหยัดประหยัดเข้าไว้ชาวราศีตุลนั้นก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงตั้งอกตั้งใจทำงานท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆนี่ก็คือราศีตุลในช่วงของเดือนสิงหาคม ต่อมาราศีที่สามนั่นก็คือราศีเมษท่านใดที่เกิด อยู่ในราศีเมษในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ในเรื่องของการงานอันนี้ท่านระวังไว้หน่อยในเรื่องของการงานท่านทำอะไรในช่วงนี้จะมีงานหนักๆมีงานใหญ่ๆเข้ามาท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยหรืออีกอย่างหนึ่งท่านจะต้องพึ่งพาบารมีคนอื่นในช่วงนี้ในเรื่องของการทำงานนั้นท่านทำคนเดียวจะไม่ค่อยไหวเพราะว่างานมีเข้ามามากมายท่านอาจจะต้องจ้างคนเข้ามาช่วยในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการงานนั้นท่านจะมีทำ อยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆพูดถึงในเรื่องของการงานดีการเงินก็ต้องดีในช่วงของเดือนสิงหาคมท่านหยิบจับทำอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองมีคนให้การสนับสนุนท่านเงินทองนั้นเรียกว่าหาไม่ยากชาวราศีเมษนั้นจะหาง่ายอย่างมากๆหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จโชคลาภก็มีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษในช่วงของเดือนสิงหาคมท่านจะทำอะไรก็เหมือนกับว่ามีเทวดาฟ้าดินเปิดคอยช่วยเหลือท่านอยู่ท่านจะได้โชคได้ลาภอีกต่างหากในช่วงนี้การงานดีการเงินก็ดีโชคลาภนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่านชาวราศีเมษในช่วงของเดือนสิงหาคมท่านจะทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานการค้าขายหรือว่าการทำอะไรก็แล้วแต่ท่านจะมีโอกาสได้แต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านทางนั้น ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานชาวราศีเมษก็จะยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านคนรักคนใคร่ก็ดีในช่วงนี้เอาอกเอาใจช่วยเหลือทำอะไรก็ให้คำปรึกษาหารือได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษในช่วงนี้ต่อมาราศีที่สองของเดือนสิงหาคมนี้ก็คือ ราศีสิงห์ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในเรื่องของการเงินการทองรู้สึกว่าใช้จ่ายได้คล่องมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับและก็มีทั้งรายจ่ายในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์จะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการเงินนั้นจะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ท่านใดที่ยิ่งขยันยิ่งทำงานก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินนั้นชาวราศีสิงห์จะไม่เดือดร้อนท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ บางคนก็มาพึ่งพาบารมีให้ท่านได้ช่วยเหลือบางคนก็มาขอหยิบขอยืมในเรื่องการเงินการทองในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีสิงห์ก็ไม่เคยรังเกียจใครท่านเป็นคนใจกว้างอยู่แล้วเป็นคนชอบช่วยเหลือสังคมท่านก็เป็นคนที่มีความเมตตาจึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีโชคมีลาภเพิ่มเติมขึ้นมาอีกในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินการงานนั้นชาวราศีสิงห์จะไม่เดือดร้อนในช่วงของเดือนสิงหาคมจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จทางนั้นในเรื่องของโชคลาภดวงชะตาก็ถือว่าดวงของชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงของเดือนสิงหาจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนอีกด้วยในเรื่องของโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์อย่างง่ายดายเงินทองก็หาง่ายจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกันการกินการอยู่ก็อุดมสมบูรณ์ แต่ให้ท่านระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมอาจจะมีการเจ็บหัวปวดท้องปวดน่องปวดขาได้อันนี้ท่านระวังไว้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ต่อมาราศีที่หนึ่งนั่นก็คือราศีเมถุนในช่วงของเดือนสิงหาคมอันนี้ท่านก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านบางคนได้รับทรัพย์จับเงินก้อนทำอะไรก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนสิงหานี้นับว่าดวงของท่านนั้นมาแรงทำอะไรก็มีความสำเร็จอย่างง่ายดายงานการก็มีงานที่ดี ทำอะไรก็มีความสำเร็จงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่ดีเป็นงานที่โดดเด่นอีกด้วย ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างก่อสร้างก็จะมีงานเข้ามาหาท่าน มากมายเรียกว่างานมารอท่าน ดีกว่าท่านรองานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายงานที่ท่านทำนั้นก็เป็นงานดีๆทั้งนั้นบางคนก็มีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมอีกมากมายถ้าหากว่าท่าน ทำงานเป็นลูกน้องหรือเป็นลูกจ้างเขาก็จะมีเจ้านายรักใคร่และเอ็นดูท่านและเป็นที่ไว้วางใจของเจ้านายทำอะไรก็ มีคนแต่ให้มีคนเมตตาและมีคนสงสารท่านอยู่เรื่อยๆการงานนั้นถือว่าดีท่านทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายเงินทองนั้นก็หาง่ายชาวราศีเมถุนในเรื่องของการเงินการทองหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาอย่างง่ายดายมีคนช่วยและมีคนคอยสนับสนุนท่านถือว่าในเรื่องของการเงินนั้นชาวราศีเมถุนนั้นก็หาไม่ยาก ท่านจะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดในช่วงนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็พอมีอยู่บ้างชาวราศีเมถุนจะลองเสี่ยงก็จะมีโชคมีลาภบางคนก็ได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนก็มีบางคนร่ำรวยได้เป็นเศรษฐีก็มีในช่วงนี้ถือว่าโชคลาภกำลังมาหาชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนสิงหาจะทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลย การค้าขายก็ถือว่าดีการ ก่อสร้างหรือว่ารับจ้างอะไรก็แล้วแต่ท่านก็จะมีโชคมีโอกาสในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันก็เรียกว่ายิ่งมีเงินมีทองในเรื่องของการทำมาหากินชาวราศีเมถุนนั้นจะไม่ย่นย่อท้อท่านเป็นคนลุยงานอยู่แล้วงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้แต่ให้ท่านใจเย็นๆไว้ทำอะไรอย่าใจร้อนถ้าหากว่าใจร้อนแล้วจะไม่ได้ดิบไม่ได้ดีจะทำให้งานของท่านนั้นมีการสะดุดหรือว่าเสียหายได้ เพราะฉะนั้นให้ท่านใจเย็นไว้จะพูดจะจาอะไรในช่วงนี้ท่านใจเย็นๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นเองในเรื่องของโชคลาภก็มีสิ่งดีๆก็จะมีเข้ามาหาท่านอีกมากมาย ในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนั้นจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนท่านระมัดระวังไว้บ้างในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเราระวังแล้วก็อาจจะไม่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นก็จากหนักกลับกลายมาเป็นเบาเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนสิงหานี้สิ่งดีๆนั้นจะมีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังกันในช่วงนี้ท่านฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจกับผู้จัดทำรายการฟังกันแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี